เมื่อเทคโนโลยีเข้ามาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในทุกๆวันของเรา ทุกๆวินาทีจะมีเม็ดเงินเข้าบริษัทเทคมากมายขนาดไหน B-INNOTECH จาก BBLAM ตัวเลือกลงทุนให้คุณเติบโตไปกับโอกาสจากหุ้นเทคที่มากับ 2 รางวัลแห่งความสำเร็จสำหรับปี 2568 Best Technology Equity Fund จากงาน Hall of Funds by Finnomena และล่าสุดกองทุนรวมยอดเยี่ยม ประเภทกองทุนตราสารทุนกลุ่มเทคโนโลยี จากวารสารการเงินธนาคาร B-INNOTECH และกองทุนลดหย่อนภาษี B-INNOTECH IMF ลงทุนง่ายผ่านโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ กองทุน IMF สามารถชำระผ่านบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพได้ หรือ BF Fund Trading และตัวแทนขายที่ได้รับการแต่งตั้ง BBLAM โทร 0 2674 6488 กด 8 กองทุนรวมนี้มีลักษณะเฉพาะและความเสี่ยงเฉพาะ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยง ก่อนตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนรวมมิได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต